ผลที่ทำให้พรรคเพื่อไทยชนะเลือกตั้ง ทำให้ผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยคุณเสกสิทธิ์ไวยนิยมพงษ์ชนะเลือกตั้งเนี่ยด้วยเหตุอะไรเนี่ยผมกราบเรียนพี่น้องด้วยความเคารพครับ เรื่องแรกสุดเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ครับว่า แปดปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นวิกฤตนะครับเป็นความทุกข์ยากความลำบากของพี่น้องประชาชน วันนี้ หมายถึงเมื่อวานเนี่ยเขามีช่องทางมีโอกาสที่จะออกจากวิกฤตได้นะครับแม้จะเป็นการเลือกตั้ง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแต่ทำในนามพรรคเพื่อไทย ในการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้ง เราได้บอกกล่าวกับพี่น้องนะครับทั้งภาพใหญ่และภาพเล็ก ภาพใหญ่หมายถึงการทำงานระดับประเทศนะครับที่พรรคเพื่อไทย ประกาศเจตจำนงชัดเจนว่าเราต้องการทำงานร่วมกับพี่น้องประชาชน โดยมีผู้บริหารท้องถิ่นโดยเฉพาะนายกองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นเนี่ยอยู่ในนามของพรรคเพื่อไทยเพื่อจะได้ส่งต่อกันในการทำงานที่จะดูแลพี่น้องประชาชนนะครับในการที่จะดูแล ทางด้านคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่นะครับฐานะวิกฤตเศรษฐกิจต่างๆนะครับเรื่องปากเรื่องท้อง เพราะข้อจำกัดของการทำงานระดับชาติของสสพรรคเพื่อไทยนะครับ ที่จะลงไปช่วยเหลือดูแลพี่น้องประชาชน ในเรื่องแผนงานโครงการต่างๆเนี่ยถูกจำกัดด้วยบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ โดยเฉพาะมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้กลไกของผู้บริหารท้องถิ่น ในการที่จะเชื่อมต่อเชื่อมโยงในการทำหน้าที่ในการดูแลพี่น้องประชาชนแทน การเลือกตั้งครั้งนี้มันบ่งถึงว่าพี่น้องประชาชนเข้าใจครับ เข้าใจเพื่อต้องการออกจากภาวะวิกฤต ต้องการที่จะให้พรรคเพื่อไทยได้เข้ามาช่วยเหลือดูแลนะครับในวิถีชีวิตของเขาเขาเลยออกมาเลือกตั้งและเลือกพรรคเพื่อไทยอย่างถล่มทลาย ไม่แตกต่างจากการเลือกตั้งนายกอบจที่กาฬสินธุ์นะครับ ซึ่งพรรคเพื่อไทยก็ชนะอย่างถล่มทลายเช่นกัน มันบ่งถึงพี่น้องประชาชนต้องการออกจากวิกฤตนะครับ โดยมุ่งหวังว่าพรรคเพื่อไทยจะเป็นพรรคการเมือง สมาชิกพรรคเพื่อไทยหรือผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทย จะช่วยให้เขารอดพ้นจากวิกฤตต่างๆเหล่านั้นได้นะครับ พี่น้องที่เคารพครับจากผลการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ย พรรคเพื่อไทยเองนะครับ กลับมามองตัวเองว่ามันเป็นสัญญาณแม้เราจะมีความภาคภูมิใจดีใจแต่เราเองเนี่ย ถือว่าเป็นการบอกของพี่น้องประชาชนว่าพรรคเพื่อไทยต้องทำงานหนักมากขึ้น ต้องทำงานหนักมากขึ้นทุกมิตินะครับที่จะเข้าถึงพี่น้องประชาชนเอาความประสงค์เอาความต้องการเอาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนมาเป็นความเดือดร้อนของ พรรคเพื่อไทยและสมาชิกพรรคเพื่อไทยสสพรรคเพื่อไทยว่าที่ผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยทุกคนเพื่อจะตอบสนองต่อความต้องการของพี่น้องประชาชนตรงนั้น พี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับ พี่น้องสื่อมวลชนครับ สัญญาณที่เกิดขึ้นมันบ่งถึงว่าแลนสไลด์ ทำไมต้องแลนสไลด์ครับ ผมขออนุญาตใช้เวทีนี้เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งมันมีความจำเป็นจริงๆครับ ถ้าพี่น้องประชาชนต้องการจะออกจากวิกฤต แปด ปีที่ท่านประสบมา ถ้าพี่น้องประชาชนต้องการ คุณภาพชีวิตต้องอนาคตที่ดีนะครับมีความเป็นอยู่ที่ดี ต้องการอนาคตของลูกหลาน ให้มีความหวังมีโอกาสนะครับ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ พรรคเพื่อไทยจำเป็นต้องขอ ฉันทามติจากพี่น้อง ด้วยคะแนนอย่างถล่มทลายนั่นคือเกินร้อยละห้าสิบขึ้นไป เช่น ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ก็เกินร้อยละห้าสิบของผู้มาใช้สิทธิ์นะครับ ที่จังหวัดร้อยเอ็ดยิ่งบอกว่าเกินร้อยละห้าสิบคะแนนจากห้าแสนแล้วได้สามแสนนะครับ เกินร้อยละห้าสิบนี่มันเป็นสัญญาณบอกมันจำเป็นจริงๆครับถ้าเราไม่แลนสไลด์ เราจะไม่สามารถเอาความประสงค์เอาความต้องการ เอานโยบายของพรรคเพื่อไทยกลับไปสู่พี่น้องประชาชนได้ เพราะกลไกของรัฐธรรมนูญที่เขียนไว้เราไม่สามารถไปยกเลิกได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการ ที่ รัฐธรรมนูญให้สวสองร้อยห้าสิบคนเข้ามามีส่วนเลือกนายกรัฐมนตรี มามีส่วนกำหนดผู้บริหารประเทศนะครับซึ่งเป็นหน้าที่ของสภาผู้แทนราษฎร เขาเลือกแล้วเขาปล่อยนะครับปล่อยให้นายกที่เลือกจาก รัฐสภามาบริหารประเทศซึ่งเป็นหน้าที่ของสภาผู้แทนราษฎร เพราะฉะนั้นเนี่ย สภาผู้แทนราษฎร นะครับต้องได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งของพรรคการเมือง ที่จะเข้ามาทำหน้าที่เป็นฝ่ายบริหารแทนพี่น้องอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด นั่นคือความจำเป็นที่พรรคเพื่อไทยเราต้องได้เกินเสียงเกินกึ่งครับ ต้องได้เสียงเกินกึ่งไม่เช่นนั้นเราไม่จะไม่สามารถจะหลุดพ้นจากกฎกติกาที่ ใช้ในการครอบงำสิทธิของพี่น้องประชาชนได้ ถ้าไม่แลนสไลด์พี่น้องประชาชนเลือกรัฐบาลของตนเองไม่ได้ พี่น้องประชาชนจะได้รัฐบาลที่พี่น้องประชาชนไม่ได้เลือก พี่น้องประชาชนจะได้นายกที่พี่น้องประชาชนไม่ได้เลือก อันนี้สำคัญที่สุด ข้อที่จริงปรากฏขึ้นมาในแปดปีที่ผ่านมานี้ โดยเฉพาะสี่ปีหลังที่เขาอ้างว่ามาจากการเลือกตั้งนะครับ มาจากการเลือกตั้งก็จริงแต่เป็นนายกที่พี่น้องประชาชนไม่ได้เลือกเนื่องจากว่าไปรวมเสียงข้างน้อย ขึ้นมาเป็นเสียงข้างมากแล้วใช้กลไกของสวเข้ามาช่วยในการ เลือกนายกรัฐมนตรี และที่สำคัญที่สุดครับแลนสไลด์เพื่อจะเอาความต้องการของพี่น้อง ที่ส่งต่อมาบอกกับพรรคเพื่อไทยซึ่งขณะนี้ พรรคเพื่อไทยเราเองจัดทำเป็นนโยบาย ที่จะแก้ปัญหาที่จะสร้างโอกาสให้กับพี่น้องประชาชนทุกมิติครับ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาส สร้างโอกาสให้พี่น้องประชาชนจากนโยบายที่เรา พร้อมจะทำให้กับพี่น้องประชาชนแลนสไลด์เท่านั้นครับนโยบายเหล่านี้จะส่งต่อถึงพี่น้องประชาชนด้วยท้ายสุดครับผมต้องขอบพระคุณ